เปิดประสบการณ์ร้านเนื้อระดับโลกที่เสิร์ฟมาในรถเข็นราคา 3 ล้าน เป็นร้านที่สายเนื้อควรมาลองสักครั้งหนึ่งจริงๆ ที่ Lawry's The Prime Rib สาขาในประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่เกสรอมรินทร์ในร้านน่ะตกแต่งแบบหรูหราติด glam เลยค่ะ เข้ามาเขาก็จะมีsourdough ให้ทานคู่กับเนยก่อนเลยค่ะ ที่ฟ้าสั่งวันนี้ก็จะเป็นเซตของเขา เริ่มต้นคอร์สโดย The Famous Spinning Bowl Salad เมนู signature ของที่นี่เลยค่ะ จะมีพี่พนักงานมาทำให้แบบนี้ ราคาต่อเซตเดี๋ยวฟ้าจะบอกท้ายคลิปนะคะ หลายคนกลัวว่าที่ Lawry ราคาจะแรง แต่แอบบอกว่ามีวิธีสั่งให้คุ้มอยู่ เดี๋ยวฟ้าจะบอกท้ายคลิปนะคะ นอกจากเมนูที่เป็นเซตแล้วก็แอบสั่งเมนู à la carte มาด้วยค่ะ อันนี้เป็นฮามาจิ crudo คือใครไม่ทานเนื้อแล้วมาที่ Lawry เมนูพวกซีฟู้ดก็อร่อยเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็น Lawry crab cake ด้านในมีไส้ปูแน่นๆเลย คือเมนูซีฟู้ดที่นี่เยอะไม่แพ้เนื้อเลยค่ะ อันนี้ก็อยู่ในเซตเหมือนกัน เขาเป็น fresh oyster มาพร้อมกับน้ำจิ้มเข้ากันมาก มาถึงพระเอกของร้านแล้วค่ะ เนื้อ prime rib ที่เสิร์ฟมาในรถเข็นนะคะ 3 ล้าน ปกติเขาจะเสิร์ฟคู่มากับ potato smash แต่ว่าอันนี้ฟ้าสั่ง add on เพิ่ม เป็น cream corn กับ cream spinach เนื้อที่ฟ้าสั่งมาวันนี้ อันนี้จะเป็นเนื้อ Australian Angus ไซส์ California Cut ส่วนอันนี้จะเป็น USDA มาในไซส์ Bangkok Cut อันนี้มาเฉลยเคล็ดลับที่ฟ้าบอกว่าสั่งยังไงให้คุ้ม เฉลยก็คือสั่งเป็นเซตนั่นเองค่ะ ถ้าสั่งเป็น Bangkok Cut เขาจะลดราคาลงด้วย อย่างของฟ้าสั่งเป็น The Signature Experience คอร์สละ 2,890 ถ้าสั่งเป็น Bangkok Cut ก็จะลดไป 600 แล้วใน 1 เซตเนี่ยสามารถสั่งมาแชร์กันได้ด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องสั่งคนละเซตนะ ไซส์ Bangkok Cut สำหรับฟ้าก็ถือว่าใหญ่เลยค่ะ คือทานคนเดียวไม่หมดแน่ๆ ในเซตเขาก็จะมาพร้อมกับสลัดเลือกชากาแฟได้ แล้วก็มีเป็นของหวานค่ะ ของฟ้าเลือกเป็นเมนูชา ก็คือมีเลือกหลายสูตรเลย อันนี้ฟ้าเลือกเป็นคาโมไมล์มา ส่วนกาแฟฟ้าลองชิมแล้วก็โอเคเลยค่ะ ตบท้ายด้วยของหวานเป็นชีสเค้ก คืออร่อยไม่แพ้เนื้อเลย ตั้งแต่วันที่ 18-28 กันยายน 2025 ที่ร้านเขาจะมี Australian Prime Rib ใครเป็นสายเนื้อรีบจองกันเข้ามาเลยค่ะ เป็นร้านที่เหมาะกับพาแฟนมาดินเนอร์มากๆ ที่ Lawry's The Prime Rib เลย